สวัสดีครับวันนี้ AKK Racing นะครับ เราจะมารีวิวนะครับ วัดโวลต์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งใน mslaz นะครับ ก็วัดโวลต์นะครับ จากโคโซนะครับ ที่ทางร้าน AKK Racing ได้จำหน่ายนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งเราจะพูดถึงวิธีการติดตั้งใน mslaz นะครับ เรื่องจริงมันสามารถติดตั้งได้กับทุกรุ่นนะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็มีขั้วบวกกับขั้วลบ ก็สายไฟสีแดงเป็นขั้วบวก สีดำเป็นขั้วลบ อ่า นี่เราพูดถึงการติดตั้งใน mslaz แล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้ได้มาปุ๊บเราก็ อันนี้ติดตั้งไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เราให้ต่อเข้าสวิตช์กุญแจง่ายกว่านะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ เราถอดสวิตช์กุญแจมานะครับ ที่เป็นสวิตช์ใหญ่สีขาวนี่นะครับ ถอดออกมาจากกันละ สังเกตสีที่สายไฟนะครับ มันจะมีสีแดงกับสีน้ำตาลนะครับ สีแดงจากปลั๊กเนี่ยนะครับ มันจะไฟเป็นต่อตรงมาจากแบตนะครับ จะมีไฟเลี้ยงตลอดเวลา ส่วนสีน้ำตาลนะครับ คือเราต้องเปิดกุญแจก่อนแล้วไฟถึงจะทำงานนะครับ เส้นสีน้ำตาล ดังนั้นเราเสียบเข้าเส้นสีน้ำตาลนะครับ ส่วนวิธีการเสียบเข้าเส้นสีน้ำตาลนะครับ เราก็ปอกสายไฟให้ยาวพอประมาณนะครับ ถ้าสั้นไปก็ปอกให้ยาวหน่อยนะครับ เพื่อให้มันยาวงอเข้าเข้าไปในปลั๊กนี้ได้นะครับ แล้วก็พอที่จะสวมเข้าไปแล้วก็สวมปลั๊กเดิมทับนะครับ เดี๋ยวผมหยุดภาพแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ยาวพอประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาปลั๊กเดิมนะครับ มาเสียบทับได้เลยนะครับ นะครับ พอเราเสียบปลั๊กเดิมกลับนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าปลั๊กสีแดงเราเนี่ย ระวังอย่าให้สายไฟมันล้นออกมาโดนพวกโครงนะครับ เพราะว่าโครงมันจะมีสายดินอยู่นะครับ เป็นพวกกาวนะครับ หรือไฟลบ ก็ระวังอย่าให้โดนนะครับ หรือว่าจะเอาสกอตเทปพันเข้าไปอีกรอบนะครับ เพื่อกันสายไฟออกมานะครับ ก็อันนี้เราใส่ส่วนสายดินสายลบนะครับ ถ้า mslaz นะครับ ผมให้คลายน็อตตัวนี้มาหน่อย แล้วก็เอาสายไฟสายลบเนี่ยครับ วางไว้แล้วขันน็อตล็อกทับไปเลยนะครับ ก็จะได้แล้วครับ การติดตั้งใน mslaz ส่วนวิธีการทำงานนะครับ ก็ง่ายๆครับ อันนี้เราปิดกุญแจมันก็จะดับด้วยนะครับ พอเราเปิดกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกุญแจแล้วนะ ดูการทำงานของมันนะครับ ครับ อ่าครับ อืม เปิดปุ๊บ อ่าครับ ก็จะได้แรงแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ ณ ตอนนี้ ครับ แรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้ก็คือ สิบสองจุดเก้า นะครับ อ่า ได้แรง ถือว่าเป็นแรงดันที่ปกตินะครับ สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ ปกติแบตเตอรี่ไม่เสียนะครับ ส่วนถ้าแรงดันได้น้อยนะครับ บางคนได้ สิบเอ็ด กว่า สิบสอง ต้นๆเลยนะครับ ก็แสดงว่าไฟในแบตเริ่มจะอ่อนนะครับ ก็เป็นเหมือนตัวช่วยเช็คนะครับ ช่วยเช็ค ช่วยบอกอาการเรื่องแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วตัวนี้ยังสามารถเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เวลาเครื่องยนต์เดินแล้ว มันจะสามารถบอกแรงแรงดันไฟได้นะครับ ว่าไฟชาร์จเข้าเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้ารถทั่วไปก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า โวลต์นะครับ ไฟชาร์จ ส่วนการติดตั้งใน mslaz ก็แล้วแต่นะครับ ว่าใครจะเดินสายไปวางตรงไหนสายก็ค่อนข้างให้มายาวพอสมควรนะครับ ส่วนผมก็คงจะติดตั้งประมาณนี้นะครับ ติดกาว สาม เอ็ม ไว้ข้างล่างนะครับ ติดไว้ตรงนี้ อ่า ครับ ก็จะติดกาว สาม เอ็ม ไว้ด้านล่างแล้วก็ติดไว้ตรงนี้น่าจะค่อนข้างผมคิดว่าไม่เกะกะอะไรส่วนอื่นเลย ครับ โอเคครับ อันนี้ เป็นการติดตั้งใน mslaz ครับ เรียบร้อยครับ ส่วนรุ่นอื่นก็ดัดดัดแปลงได้ตามนี้เลยครับ ง่ายๆครับผม สามารถติดตั้งได้ Big Bike ก็ติดได้นะครับ Big Bike ใครที่แบบจอดนานๆนะครับ ก็คือไม่ค่อยได้สตาร์ท ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ จะมีปัญหาเรื่องแบตอ่อน เพราะว่ารถ Big Bike ส่วนมากจะ เวลาจอดอยู่ก็จะใช้งานแบตเตอรี่อยู่บ้างนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เป็นเพื่อการเช็คเบื้องต้นได้นะครับ ว่า แบตเราเรามาจับรถอีกครั้งปุ๊บ เปิดปุ๊บ อ่า ตัวเจ้าวัดโวลต์บอกว่าแบตเราอ่อนหรือไม่อ่อนนะครับ บางคนก็แบตอ่อนจนสตาร์ทรถไม่ได้ครับ หรือสตาร์ทไม่ค่อยจะไปนะครับ ก็ดูตรงนี้ได้นะครับ เป็นตัวสัญญาณบ่งบอกได้ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ AKK Racing ครับ ตัวหนึ่งก็ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ